รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ท่านสามารถรับชมรายการนี้ด้วยระบบเสียงบรรยายภาพ
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดย กองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ การเดินลาดตระเวนเข้าไปในป่า เพื่อตรวจสอบร่องรอยการบุกรุก เป็นวิธีที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำมาใช้ในการอนุรักษ์ คุ้มครองป้องกันทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าในเขตพื้นที่อนุรักษ์ เส้นทางที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าลาดตระเวนครั้งนี้ อยู่บริเวณสันเขาบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบแปด ของเขาพะเนินทุ่ง
สันที่เราเดินนี่นะครับ เป็นสันแบ่งระหว่างต้นแม่น้ำเพชรกับต้นแม่น้ำปราณบุรีครับ ฝั่งขวามือก็เป็นต้นแม่น้ำเพชร ฝั่งซ้ายมือต้นแม่น้ำปราณบุรีครับ
ปัจจุบันระบบงานลาดตระเวนได้ถูกพัฒนาให้ทันสมัยและเป็นระบบนำเทคโนโลยีเข้ามาเสริมการทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า โดยเรียกระบบนี้ว่าระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพ หรือ Smart Patrol System
ถ้าถามว่ายาวไหมสารนี้ยาว
ซึ่งนอกจากจะให้ความสำคัญ
เพราะสันนี้มันจะไปชนกับ
ในงานด้านการป้องกันและปราบปรามแล้ว
พม่าเลยครับ ทางขวามือเนี่ย
การลาดตระเวนเชิงคุณภาพ
ถ้าถามว่ายาวไหมสารยาว
ยังครอบคลุมการสำรวจเก็บข้อมูลพืชและสัตว์ป่าที่พบระหว่างทาง เพื่อนำมาใช้ในการวางแผนการจัดการพื้นที่อนุรักษ์มีประสิทธิภาพ
อันนี้เป็นกล้วยไม้ดินครับ
อันนี้ดอกตูมครับ
อ่า
นี่ดอกตูมครับ อันนี้เป็นดอกตูมนะยังไม่บานแต่นี่เป็นบานแล้ว
ส่วนอันนี้เป็นกระโถนพระราม ที่ยังไม่มันยังไม่บานครับ
ไม่น่าใช่ เพราะปกติทั่วไปที่พวกผมเจอกระโถนพระรามเนี่ยจะเป็นสีแดง หรือว่ากระโถนฤาษีนะแต่นี่มันเป็นสีขาว จะทำบันทึกจะเก็บเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็นำภาพถ่ายมันออกไป ไปให้คนที่เขามีความรู้ให้นักวิชาการที่เขามีความเชี่ยวชาญดูให้เราว่าไม้ชนิดนี้พันไม้ชนิดนี้พันธุ์พืชชนิดนี้ใช่ของใหม่ไหมใช่ของแปลกไหมที่เราค้นพบมาเนี่ยถ้านักวิชาการรุ่นเก่ารุ่นรุ่นพี่ๆเขาเจอมาแล้วเขาจะบอกอ๋อไอ้นี่ชื่อไอ้นี่มีประโยชน์อย่างนี้มันก็จะทำให้เรามีความรู้เพิ่มเติมว่าอ๋ออันนี้มีคนเคยเจอแล้วนะมันจะอยู่โซนนี้สมัยก่อนนะครับคำว่าเดินป่าหรือลาดตระเวนพวกผมก็ ก็ขึ้นเป้เตรียมเสบียงแล้วก็เดินไป จ้องจะคอยดูว่ามีใครเข้ามาล่าสัตว์ไหมทำไม้ไหมแค่นั้นไม่มีอะไรครับกลับไปก็แยกย้ายกลับไปพัก แต่ณทุกวันเนี่ยครับมันมีการพัฒนา มีการจัดเก็บข้อมูลบันทึกข้อมูล โดยใช้พิกัดดาวเทียมจับพิกัด และก็ลงข้อมูลใน data sheet ให้เรารู้ว่า สมมติเราเดินไปไปเจอต้นไม้หนึ่งต้นต้นใหญ่มากเนี่ยเราก็จะ mark เราไว้ว่าบริเวณนี้มีกลุ่มไม้ต้นนี้อยู่ อายุประมาณนี้ โตเท่านี้ หรือว่าเราไปเจอรอยสัตว์ที่เขาสัตว์ที่หายากแบบประเภทรอยเสือโคร่งอย่างเงี้ย
ความยาวก็
เราก็จะ ระบุตำแหน่งของเขาได้ว่าอ่ะตรงนี้นะเราเคยเดินมาแล้วเรามาเจอรอยเสือโคร่ง
สิบเจ็ดเซน กว้าง
แล้วถ้าเรามาติดตั้งกล้องเราเราได้ภาพเนี้ยแล้วเราเดินไปอีก ทางโซนติดชายแดนเราไปเจออีก เราไปได้ภาพอีกครับก็จะมีการมาเปรียบเทียบ ว่ามันเป็นตัวตัวเดียวกันไหม อย่างเงี้ย มันก็เลยจะทำให้เราได้รู้ว่า วงจรของเสือโคร่งเนี่ยมันมีวงกว้างขนาดไหน
นี่ต้องเข้าไปดู
แต่มาทุกวันเนี่ยเราจะเก็บทุกอย่าง ข้อมูลทุกอย่างข้อมูลต้นไม้พันไม้พันธุ์พืช สัตว์ป่าทุกชนิด ร่องรอยทุกอย่างที่เราเจอเนี่ย เพื่อ เราจะได้รู้ว่าในโซนที่เรา ดูแลควบคุมเนี่ยมันจะมีประชากรพืชพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เนี่ยหนาแน่นสักแค่ไหน ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนามากกว่าเมื่อก่อน เพราะเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยที่นำเข้ามาพวก จี พี เอส พวกกล้องพวกไดชีที่มันจะคอยบันทึกข้อมูลอะไรพวกนี้เก็บข้อมูลเพื่อไป ทำการศึกษาวิจัยต่อไปนะครับ
กลุ่มป่าแก่งกระจาน เป็นกลุ่มป่าที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาตะนาวศรี ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาทิศตะวันตก ที่มีลักษณะเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน เชื่อมต่อเป็นผืนป่าเดียวกันกับป่าในเขตตะนาวศรีของเมียนมา ครอบคลุมพื้นที่อนุรักษ์สี่แห่งคือ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และอุทยานแห่งชาติกุยบุรี โดยมีพื้นที่รวมกว่า สองล้านเก้าแสนสามหมื่น ไร่ ช้างให้ หรือช้างร้องไห้ เป็นพืชในตระกูลปาล์มต้นเดียว จัดเป็นชนิดพันธุ์ที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ หรือ วี ยู ตามบัญชีแดง บัญชีชนิดพันธุ์ที่ถูกคุกคามขององค์การระหว่างประเทศ เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หรือ ไอ ยู ซี เอ็น Red List ปกติแล้วช้างให้จะกระจายพันธุ์อยู่ทางตอนใต้ของไทยเมียนมาไปจนถึงคาบสมุทรมลายู แต่ในกลุ่มป่าแก่งกระจาน เรายังพบช้างให้ได้เช่นกัน เพราะกลุ่มป่าแก่งกระจานตั้งอยู่ในพื้นที่การกระจายของเขตภูมิภาคที่มีถึงสี่ลักษณะเด่น ได้แก่ ลักษณะภูมิภาคอินโดเบอร์มีส หรือลักษณะภูมิภาคหิมาลายัน ลักษณะภูมิภาคอินโดมาเลเซียน ลักษณะภูมิภาคอันนามาติก และลักษณะภูมิภาคอันดามันนีส
จริงๆโดยที่ สภาพที่ตั้งของกลุ่มป่าแก่งกระจานนะถ้าเราไปดูใน แผนที่การจัดโซนของพืชของสัตว์เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น เขตที่เป็นรอยต่อพอดีเอาเอาพูดภาษา ง่ายๆก็คือ ป่าฝั่งพม่าเราก็ไปเราก็ไปจบกับป่าฝั่งพม่าชนกัน ป่าของภาคเหนือก็ลงมาถึงตรงนี้ป่าภาคใต้ขึ้นมานี่ป่าภาคกลางภาคตะวันออกก็อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยที่พืชกับสัตว์เนี่ย ถึงแม้ว่าเราเราจะขีดเป็นเส้นแบ่งแต่ว่าในการกระจายแล้วมันจะมีส่วนของการโอเวอร์แลปมันก็แสดงให้ให้เห็นในเรื่องของการเป็น เขตรอยต่อของพื้นที่ พื้นที่ป่าในภูมิภาคของภาคเหนือลงมา